โอ้ สี่ตัวเลยครับ สี่ตัวเลย สุดหมาน สุดหมาน หมานสุดๆ
สวัสดีครับ สมาชิก เพื่อนพ้องบ้านโรงงานทั้งหลายเลย <laughs> วันนี้สิพามายามแงบกบครับ ยามแงบกบต้นฝน เบิ่งดูว่ามันสิได้บ่ได้ครับ จักสิไปเฮ็ดหยังเนาะครับ หน้าโควิด ช่วงโควิด หากินตามธรรมชาตินี่แหละ มันยังบ่เสี่ยงโควิดครับ มาเบิ่งผลงานกันครับ หลังแรก โอ้ สี่ตัวครับ สี่ตัว สุดยอดอีหลี หลังแรก โอ้ หลังแรกก็ทำงานแล้วครับ ผิดแต่ว่าเป็นกบผู้ครับ กบผู้ล้วนๆ สี่ตัว โอ้ สุดยอดครับ หลังแรก หลังแรก หลังแรกแหกมัน โตกบครับ ไปเบิ่งหลังต่อไปครับ หลังต่อไปครับ หลังต่อไป มิดซีรี ไม้เก่าๆ แล้วครับ ไม้เก่าๆ ที่เดิมๆ หลังนี้บ่มีครับ บ่เป็นหยังครับ เฮามีแต้มสะสมแล้ว มีหมูแดงพร้อม ไปหลังต่อไปครับ โอ้ หลังนั้นนั่งเฝ้าแงบอยู่ครับ บ่เข้า มันสิเข้า เดี๋ยวไปเบิ่งกัน เดี๋ยวไปเบิ่งกัน กบนั่งเฝ้าแงบ กัน เดี๋ยวเบิ่งกัน มีตัวเข้าบ่ นี่บ่มีครับ โอ้ มีครับ มีหนึ่งตัว นี่ ได้อยู่ บ่ขาดทุนอยู่
หนึ่งตัว หนึ่งตัว
สะสมได้ห้าแต้มแล้วครับ เดี๋ยวเปลี่ยนหมายใหม่บาด ย้ายหม่องครับ ย้ายหนอง มาเบิ่งดู หนองนี่สิมีโต หนองนี่ใส่ไว้สามหลังครับ ดูสิ หลังแรก เอา เต็ม โอ้ มีแต้มครับ มีแต้ม
มีแต้มครับ ได้แล้วหนึ่งแต้ม เปลี่ยน
หนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้ม โอ้ หลบ หลบ
ใส่ถุงไว้
โอ้ อีกสองหลังอยู่พุ้นครับ เดี๋ยว ไปได้แล้ว ไปเจอกันอยู่พุ้นครับ โอ้ สัวสิขวมมาเลย ไปเบิ่งกันครับ มันจะมีตัวบ่ บ่มีครับ ฟ้าว หลังนี้ฟ้าวครับ หลังนี้ หลังนี้ฟ้าว ไม่มีตัวเลย เพราะอะไรก็ไม่รู้ ไป ดูหลังต่อไป มีบ่ พูด กบเต้นลงน้ำ กบเต้นลงน้ำ มันมีกบเขาบ่ มันบ่เต้นเขาไง ไปยังก็เต้นลงน้ำ จั่งซี้แหละครับ ช่วงโควิด หาอยู่หากินไป โอ้ มีตัวครับ มีตัว มีตัว ของตัวใหญ่
ของตัวใหญ่
แมงเข้าดังครับ มันติดโควิดเด้ ช่วงโควิด สู้ไปครับ บ้านก็บ่ได้กลับ ขอให้กักตัว ป้องกันโควิดว่าซั่นเขาว่า เอาครับ ได้แต้มสะสมแล้ว โอ้ เราสิไปเบิ่งข้างในพู้น เดี๋ยว หาหม่องเอาถุงไว้นะครับ เราสิบ่เอาถุงไปนำ ถุงกลับไปไว้มอไซค์กัน อันนี้ก็ได้แต้มแล้ว สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแต้มแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหมาย เอาถุงไปไว้มอไซค์ก่อน เดี๋ยวเจอกันหลังต่อไปครับ ฮอดแล้ว หมายลึกลับแน่หน่อยครับ หมายเก่าๆ ที่เคยใส่ ปลายปี ได้ยินเสียงมันฮ้องบ่ครับ กบฮ้อง โอ้ อยู่ข้างในครับ เสียงฮ้อง มาเบิ่งดู ว่ามันสิเข้าบ่ ใส่ไว้ มันคือฮ้องครับ แต่ว่าบ่มีตัวเข้า มีแต่กบฮ้อง บ่มีกบเข้าแงบ บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง หมายเก่าๆ ที่ใส่หว่างปีกายครับ หว่างปีกาย เฮาก็มาใส่หมายนี่แหละ วันนี้พอดีมันมีปลีกล้วยอยู่เฮือนครับ ก็เลยคิดว่าหากบมาอ่อมใส่ซะเด้ คือสิแซ่บซะเด้ เลยได้มาใส่แงบซะเด้ ไปเบิ่งสองหลัง เอ้า ปลาหนามตัวนี่แหม เอ้า ตาย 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 หมดมาเลยเนาะ ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง หลังต่อไป มีตัวไหม ถางทางไว้ครับ ฮอดฤดูกาลล่ามันสิได้มาง่ายๆ แล้วมันสิฮกอีกก็บุละวะ จริงๆ แล้วหน้านี้ก็บ่แม่นฤดูกาลล่าเต็มรูปแบบนะครับ แต่ว่าบังเอิญมันมีปลีกล้วยอยู่เฮือน ก็เลยอยาก ก็เลยมาใส่ พอได้หมกครับ จักสิเฮ็ดหยังกิน โควิด ไปตลาดก็ยาก งานก็เฮ็ดยาก เงินก็หายาก มาหากินธรรมชาตินะครับ เอาแบบธรรมชาติ ธรรมชาติไปเนี่ย คนเฮา โอ้ย ลงไปแล้ว โตนลงไปแล้ว มีแต้มครับ มีแต้ม ตัวหันมันก็บ่เข้า มันก็โตนไก่ ไม้นี่ได้แต้มหนึ่งครับ ได้แล้วหนึ่งแต้มแล้วครับ ว่ามันได้แต้มหนึ่ง สะสมหนึ่งแต้ม เดี๋ยว ผมห้อยกันครับ โอ้ ห้อยแล้วครับ จะเป็นเสียงกบ ก็เป็นเสียงปลา จุ้มจิ้มจุ้มจิ้มอยู่ จริงๆแล้วไม้นี่ก็เป็นตาไซนะครับ กบก็หลายพอได้อยู่ ปลาไหลก็พอมีนะครับ ผิดแต่ว่ามันหก เนาะ โอ้เหรอ โอ้เหรอ มันเป็นเสียงหนูมันเป็นเสียงเอียงเถี่ย บ่เป็นหยังครับเฮาไปเบิ่งแงบเฮา เอามาใส่แงบ มันมีตัวบ่ บ่มีครับ มิด เฝ้า ฟ้าวครับ ฟ้าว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  บ่มีตัว บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยว เราสิกลับไป หารถเราครับ จะไปเจอกันอยู่รถ โอ้ เกือบตาย บูป่า เอาเราก็มาฮอดรถแล้วครับ โอ้ ก็ถือว่าโอเคครับ ไม้นี่เก้าหลัง แม่นบ่ล่ะ เงียบเสียบ่ล่ะ ไม้นี่เก้าหลังครับ ได้กบแปดตัว แปดแต้ม ก็ถือว่าโอเคอยู่ บัดนี้เราสิย้อนกลับขึ้นไปยามหม่องที่เราใส่ที่แรกอะครับ อยู่ทางพุ่นอีกหกหลัง นะครับ หกหลัง เอาเดี๋ยวไปเจอกันอยู่หมายทั้งหมดครับ มาฮอดอีกหมายหนึ่งแล้วครับ หมายนี้มีหลังเดียว มันน้ำเหลือหน่อยครับ ก็เลยใส่หลังเดียวแขนๆเลย สาบ่ใหญ่ครับ ของปีกายก็ งัดไปหลายตัวอยู่หม้องนี้ เกือบ50พู้นแล้วครับ ใส่หลายเที่ยวะ รวมกัน มันจะมีตัว มีแต้มบ่ คือสิบ่มีแล้วครับเงียบโพด เงียบเงียบเงียบ ก็บ่เป็นหยังครับ ก็บ่เป็นหยังดอก ถือว่ามีแต้มสะสมอยู่ ก็บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยว ไปหมายต่อไปเลยครับ <coughs> อ้าว มาถึงแล้วครับ หมายเดิม หมายสุดท้าย ที่เป็นหมายเดิมๆ ที่เราเคยมาดัก มาเบิ่งกันครับ ว่ามันสิมีตัวบ่ ว่ามันสิมีแต้มบ่ ว่ามันสิได้บ่ โอ้ล่ะ เขียดเต้น มันปีกายงัดไปหลายครับ หม่องเนี่ย แปรหมดพุ้นละ คิดว่า เมื่อรถจนบ่มีแนวเข้า ฟาวครับ ครั้งแรกฟาว บ่เป็นหยังครับ มีแต้มสะสมแล้ว บ่เป็นหยัง ย่างลัดไปนี่เลยครับ ย่างลัดไปนี่เลย หญ้าหกครับ มีตัวบ่ หลังสอง เอี้ย ตัวลง มันก็บ่มีแนวเข้า ก็บ่มีแนวเข้า สองหลัง บ่มีแนวถืก เดี๋ยวเราสิย่างข้ามไปฟากทางพุ้นครับ ไปเจอกันอยู่ฟากพุ้น มาเบิ่งกันครับ เหลืออีกสามหลัง ว่าจะมีตัวไหม เนาะ ว่าจะมีตัวไหม ดูจิ คันผู้ใดสนใจแงบ อยากใส่ก็ทักมาได้นะครับ สั่งจองได้ ตอนนี้สมาชิกจองมาแล้ว เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เพิ่น ผู้หนึ่งมัดจำไว้แต่ปีกาย บ่ทันมาเอาอยู่ โอ้ย บอกมาเอาก็บ่มาเอา โอ้ มีแต้มครับ มีแต้ม กบน้อย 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 มีแต้มนะ สมาชิกบอกเพิ่นมาเอา เพิ่นก็บ่มาเอาครับ เพิ่นว่าฝากไว้ก่อนว่าซั่น เพิ่นมีแงบ อันซุมเฮ็ดขายนำตลาด สามหลัง 100 แต่ว่าเพิ่นว่าเขาบ่แจ่มปานใดว่าซั่น เขาบ่ดี คือเพิ่นบ่ไปใส่ก็บ่รู้ครับ เพิ่นมัดจำผมไว้สามหลัง แฮ่งบ่ทันมาเอาดอกว่า จ่ายเงินแล้ว ก็บ่เป็นหยังครับ พร้อมยามใดจะมาเอาก็ได้ ของผมก็สิเฮ็ดให้นะครับ คันผู้ใดอยากได้ก็ทักมา เฮ็ดขายครับ บ่เฮ็ดให้ซื่อๆ เด้ เดี๋ยวมาเบิ่งหลังต่อไปครับ เดี๋ยวราคาจั่งว่ากันนะครับ สำหรับผู้ใดอยากได้แงบ มีตัวบ่ หลังนี้มีตัวบ่ มีบ่ มีบ่ มีตัวบ่ อ้าว มีแต้มครับ มีแต้ม ดูมีตัว แต้มเดียวครับ มีหนึ่งแต้ม ได้แล้ว สองแต้มครับ เอา ติ โอ้ย มันออก เมื่อได้ถือน้องไปนะ เอา เดี๋ยวไปเบิ่งหลังต่อไปครับ อ้าว มาดูหลังสุดท้าย หลังสุดท้าย อ้าว หลังสุดท้ายก็มีแต้มครับ มีตัว ดู ตัวหยัง กบ หนึ่งตัวครับ ได้หนึ่งตัว หนึ่งแต้ม สำหรับไม้นี่ก็ได้สามครับ ใส่ห้า ใส่ห้าหลัง ได้สามตัว ก็โอเคครับ คันผู้ใดชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับ กดแชร์แหน่ กดติดตามแหน่นะครับ คันผู้ใดอยากได้แงบก็ทักมาครับ เตรียมไว้จะใส่ ฤดูกาลที่จะมาถึงนะครับ ปีนี้ฝนดี คือว่ากบมันสิหลายอยู่ครับ ผู้ใดอยากได้ก็ทักมา ราคาจั่งว่ากันนะครับ แต่ว่าสูงกว่าราคาตลาดอยู่ครับ ก็ประมาณ 45 บาท 50 นี่แหละ หลังหนึ่ง แต่ว่าของผมมันดีอย่างหนึ่งครับ กบใหญ่บ่มีปีนงาครับ รุ่นของผมเฮ็ดคัดงาไว้อย่างดีเลย ตัวใหญ่ๆ กินมาแล้ว 6 ขีดก็กินมาแล้วครับ 8 ขีดบ่ทันพ้อ ตัวละโลบ่ทันพ้อ แต่ว่า 6 ขีดกินมาแล้ว บ่มีปีนครับงา ฆ่าไปหลายตัวครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ได้ทั้งหมดจักตัวล่ะ ทีแรกแปด อันนี้สาม 11 ตัวครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเบิ่งกันว่าสิเฮ็ดอิหยัง ช่วงโควิดครับ โควิดสู้โควิด หากินสู้โควิดครับ บ้านก็บ่ได้กลับ อยู่โรงงานนี่แหละ ออกมาหลังโรงงานได้อยู่ บ่ได้ไปตลาด บ่เสี่ยงนะครับ บ่เสี่ยงดอกโควิดนะครับ หากินแบบนี้ล่ะวะ สวัสดีครับ